ใครดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วบ้าง ดูแล้วรู้เลยไหมว่าฆาตกรเป็นใคร The Residence ครับซีรีส์แนว Mystery Comedy Drama เป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนนะครับที่ตามหาว่าใครเป็นฆาตกร เนื้อเรื่องสนุกตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็ตลกมาก เป็นตลกหน้าตายนะครับดูแล้วฮาดูแล้วลุ้นไปทั้งเรื่อง เรื่องคร่าวๆนะครับก็มีอยู่ว่ามีคนสำคัญนะถูกฆ่าตายใน The White House นะครับหรือว่าทำเนียบขาว ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าทำเนียบขาวเนี่ยก็คือที่พักอาศัยแล้วก็ที่ทำงานของประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วตัวเอกของเรานะครับนักสืบที่เก่งที่สุดในโลกคอเดเลียคับนะครับก็ต้องตามหาให้เจอว่าใครเป็นฆาตกร หนังหรือซีรีส์แนวนี้นะครับบางคนเขาจะเรียกว่าแนว whodunit เดี๋ยวถ้าแปลเป็นไทยก็คือเป็นหนังแนวใครเป็นฆาตกร ตามหาฆาตกรนะครับซึ่งปกติเรื่องแนวเนี้ยถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะครับมันก็มักจะเกิดขึ้นในห้องเล็กๆ บ้านเล็กๆนะครับแล้วก็มีผู้ต้องสงสัยอยู่แค่ไม่กี่คน แต่เรื่องเนี้ยเหตุมันเกิดขึ้นในทำเนียบขาวอะทุกคนทำเนียบขาวที่มีห้องเป็นร้อยๆห้อง แล้ววันนั้นดันมีงานเลี้ยงด้วย คือผู้ต้องสงสัยอะมีเป็นร้อยคน นั่งดูเรื่องนี้นะครับเหมือนนั่งลุ้นไปกับตัวเอกอะดูว่าเธอจะหาเจอไหมว่าใครเป็นฆาตกร คือซีรีส์มันมี 8 ตอนใช่ไหมลุ้นทุกตอนจนถึงตอนสุดท้ายอะเป็นซีรีส์ที่สนุกมากนะครับดำเนินเรื่องเร็วมากไม่อืดเลยแล้วคือฮามากด้วย ดู 8 ตอนรวดเดียวจบสบายๆเลยเอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยพี่ชอบมาก The Residence นะครับใครยังไม่ได้ดูนะครับใน Netflix ลองไปดูกันนะแล้วมาคุยกัน เออ